สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระวันนี้ยินดีจะนำเสนอเครื่องรางเป็นหนุมานครับ สำหรับหนุมานที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นหนุมานของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สำหรับหนุมานรุ่นนี้นี่หลวงปู่สร้างให้กับวัดศรีจันทร์เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งหนุมานรุ่นนี้หลวงปู่นามท่านก็ได้ปลุกเสกมาตลอดไตรมาสหนึ่งพรรษาครับ แล้วก็จัดพิธีพุทธาภิเษกที่วัดศรีจันทร์โดยที่หลวงปู่นามเป็นประธานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ เล่ากันว่าเมื่อสมัยก่อน ที่วัดน้อยชมพู่เนี่ยมีลิงเยอะมาก แล้วก็จะมีลิงจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ลิงจ่าฝูงเนี่ยคุยกับหลวงปู่รู้เรื่อง ถ้าหลวงปู่สั่งว่าอย่ามายุ่งนะที่วัดกำลังมีงาน จ่าฝูงก็จะเกณฑ์ลูกฝูงของตนเองไม่เข้ามายุ่งในวัดจริงๆนะครับ สำหรับวิชาปลุกหนุมานเป็นวิชาที่สืบทอดมาจากหลวงพ่อเนียม หลวงปู่ขำ แล้วก็หลวงปู่เหมือนครับ เชื้อสายวิชาเสกหนุมานนี้มีมานานแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าจะขลังกว่าที่ไหนๆนะครับ สำนักนี้ท่านไม่ค่อยสร้างเพราะว่าเป็นหนุมานที่แรงมากนะครับ การเสกก็ต้องดี การพีกรรมก็ต้องถูกนะครับ ถึงจะขลัง หนุมานนี่เป็นพญาลิงเผือก เกิดวันอังคารเดือนสามปีขาน สำแดงฤทธิ์สี่หน้าแปดกรสวนคุมทนขนเพชร เขี้ยวแก้วนะครับ แล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือน สามารถขยายร่างให้ใหญ่โตได้ ยืดหางให้ยาวได้ อ้าปากอมเมืองทั้งเมืองก็ยังได้นะครับ แล้วก็หายตัวแปลงร่างได้นับไม่ถ้วน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับ รบกับใครก็ชนะ แล้วก็มีเมตตามหาเสน่ห์ในตัว สำหรับหนุมานรุ่นนี้นะครับ ท่านสร้างเป็นพิเศษที่ฐานของท่านเนี่ย จะอุดผงก็คือผงเทพนิมิตของหลวงปู่คงนะครับ ตามประวัติหลวงปู่คงก็ เป็นอาจารย์ของขุนแผนครับ อยู่ที่วัดตาลหรือวัดแคเมืองสุพรรณในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านเข้าทรงอาจารย์ชุมชัยคีรี ให้ขุดผงขึ้นมาจากวัดตาลนี้นะครับ ซึ่งห่างจากวัดน้อยชมพู่ไม่กี่กิโล เรียกผงนี้ว่าผงเทพนิมิต แค่อนูหนึ่งก็มีเทพแล้วก็พรหมเทวดามารักษาครับ สำหรับท่านที่มีความเชื่อความเคารพก็จะเห็น ผลเป็นรูปธรรมนะครับ ประสบการณ์ก็ว่าว่ามีความคงกระพันกันปืน กันวัตถุระเบิด แคล้วคลาด รวมทั้งมีอำนาจชนะศัตรู กันอุบัติเหตุ แล้วก็ขอพรคุณพระนะครับ ส่งเสริมให้มีอานุภาพอันเกรียงไกรยิ่งขึ้น ครั้งแรกที่นำผงวิเศษมาสร้างนี้นะครับ ก็เพื่อเสริมอานุภาพของหนุมาน วิชาที่เป็นเครื่องรางสำคัญของหลวงปู่ที่สร้างเอาไว้ไม่มากนะครับ ก็จะให้ดู รายละเอียดนะครับ ของหนุมานรุ่นนี้ แกะพิมพ์ได้ถือว่าสวยงามมากนะครับ ด้านหน้าเขียนเลยว่าวัดศรีจันทร์ ให้ดูนะครับ ข้างหลังก็เป็นยันนะครับ ขนาด ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็น่าจะเหมาะกับ ผู้ชายมากกว่านะครับ ข้างหลังข้างล่างก็ต่อโค้ดอุดผงแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเทียบขนาดให้ดูนะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ขนาดก็ประมาณ สามจุดห้า เซนได้นะครับ ถือว่าขนาดก็เขื่องแล้วก็ มีน้ำหนักพอตัวเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ มีคนล่ำลือว่าประสบการณ์ดีแล้วก็ หาค่อนข้างจะยากแล้วนะครับ ยังไงท่านที่สนใจก็ลองหาดูได้นะครับ คิดว่าน่า หายากแต่ก็คงจะพอหาได้นะครับ แนะนำเป็นหนุมานที่แนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับ พิธีดีจริงๆครับ แล้วก็ หลวงปู่นามท่านตั้งใจเสก หนุมานรุ่นนี้มากครับผม ผงข้างล่างนะครับ ก็ โอ้ได้มายากมากครับ อันนี้ล่ำลือกันมานานแล้วนะครับสำหรับผงของหลวงตาคงนะครับ ยังไงแนะนำครับสำหรับวันนี้ก็ รีวิวหนุมานของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับ ให้ดูเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ